ใกล้ๆเลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ ใครที่เข้ามาดูแล้วก็กด Subscribe กด กระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ กับผมสุดทางรักริมฝั่งโขงครับ วันนี้นำท่านมาพบกับ Cat สามสองศูนย์ ซี ในตำนานครับหกฟันนะครับ ใบแท็กแปดสิบเซนครับ เครื่องยนต์หกสูบของ Caterpillar เองเลยครับ หนึ่งร้อยสามสิบแปด ไม่แน่ใจนะครับหนึ่งร้อย สามสิบแปดแรงครับเครื่องยนต์ ระบบไดเรกนะครับหกสูบ ปั๊มเป็นของ Caterpillar เองเลยครับ ยังทำงานได้ดีครับ อาจจะลดหน่อยๆครับถ้าร้อนมากก็จอดครับ จอดให้ความร้อนลงหน่อยหนึ่งแล้วก็ทำงานต่อ อาศัยที่บุงกีใหญ่ครับ บุงกีใหญ่ตักไม่กี่บุงกีก็เต็มรถแล้วครับ แต่ ช้าจะไวก็ตามอายุการใช้งานนะครับแต่ก็ยังถือว่าไวอยู่นะครับ การทำงานก็ อ่า รู้จักกันแต่ยังไม่ได้ถามชื่อถามแท้กันเลยนะครับชื่ออะไรไม่รู้ครับโชเฟอร์ ผมก็ลืมถามนะครับ แต่ที่รู้แน่ข้างบนนี่ โคมัสู พี ซี สองหนึ่งศูนย์ เอ็ม โอ รุ่นสิบก็ชื่อเท่นะครับอีกคนหนึ่งก็ Cat สามสองศูนย์ Next Gen ก็ชื่อพี่น้อยนะ ขุดแต่งเป็น berm ขึ้นมาแล้วครับลงมาอีกชั้นที่สองกับ Cat สามสองศูนย์ ซี ครับ แต่พี่น้อยก็ ขุด berm แต่งขอบ อีกรอบหนึ่งครับ ปั๊มเราใจมาแคปตีครับ ในฐานะผมเป็นคน ถ่าย ถ่ายทำลง YouTube นะครับ ส่วนตัวผมนะครับชอบทุกยี่ห้อครับไม่เน้นสังกัดไม่เน้นค่ายนะครับ ถ้าเจอรถใหม่รถเก่าที่ไหนผมก็ถ่ายนะครับ ถ้าถามว่าผมชอบรุ่นไหนเป็นพิเศษผมก็ ยกให้ โกเบกับแคทครับ ส่วนยี่ห้อแปลกๆก็ลองมาก็เป็นซันนี่ครับซันนี่ หลิวกงนะฮะยี่ห้อแปลกๆ ตอนที่ ที่ว่าออกมาใหม่ผลิตโดยคนไทยนี่ยี่ห้อฮักนี่ผมยังไม่เห็นนะครับ ผมยังไม่เคยเห็นคลิปครับ ว่าชาติเจริญทรัพย์นี่ป่าชาติเอาลงคลิปแล้วครับยี่ห้อฮัก ผลิตโดยคนไทยครับ ว่าจะเข้าไปดูของป่าชาติด้วยครับ ผม เห็นเห็นยี่ห้อไหนผมก็ถ่ายนะครับ เน้นเพื่อความบันเทิงครับ เพื่อเรียนรู้เพื่อแลกเปลี่ยนประสบการณ์นะครับ ใครฝีมือดี ใครทำงานไวประหยัดเวลา ส่งเสริมครับ ผมคนทำคลิปครับไม่ใช่เจ้าของรถนะครับมาถามผมว่ายี่ห้อไหนประหยัดผมก็ไม่รู้ครับแต่แต่คนชอบ ก็เหมือนซื้อรถยนต์ครับ บางคนก็ชอบสมรรถนะบางคนก็ชอบความประหยัดบางคนก็ชอบความสวยนะฮะ โตโยต้าบางคนชอบโตโยต้าก็ว่าโตโยต้าสวยนะบางคนชอบมิตซูว่ามิตซูสวย บางคนก็ชอบว่าอีซูสวยนะครับแล้วแต่นานาทัศนะก็เหมือนแมคโครเนี่ยนะครับ แล้วแต่คนที่เคยใช้มาก็ คนใช้แคทมาก็บอกว่าประหยัดแรง งานหินงานอะไรก็ต้องแคท อยู่ที่นานาจิตตังครับแล้วแต่คนชอบนะครับผมไม่ ผมไม่ฟันธงยี่ห้อใดยี่ห้อหนึ่งครับทำงานได้เหมือนกันหมดครับ ไม่ว่าโกเบแคท โคมัตสุ ซันเวิร์ด ซันโตม หลิวกงซันนี่ ซูมิโตโม วอนโวนะครับ ทำงานได้หมดทุกยี่ห้อแล้วครับอยู่ที่ ไหวพริบของคนขับนะครับปฏิภาณของคนขับว่า จะขุดยังไงให้ได้ไว ขุดยังไงให้ประหยัดน้ำมันนะ ไม่ให้เสียเวลาครับเถ้าแก่อยู่ได้คนขับอยู่ได้ครับ ผมเน้นไปอย่างนี้ครับเจอยี่ห้อเก่าผมก็ถ่ายยี่ห้อเก่านะครับ เจอยี่ห้อใหม่ผมก็ถ่ายยี่ห้อใหม่ครับ ที่มาแกะกล่องนี่ก็ นี่ครับพี่น้อยครับสามสองศูนย์ Next Gen กับอยู่บนหัวผมนี่ครับ ผมมาสู่ พี ซี สองหนึ่งศูนย์ รุ่นสิบครับ ทีมงานเกษตรสมบูรณ์ครับ แต่ที่พระเอกที่ก้นบ่อของเราครับ มีลมให้หลบครับ แคทสามสองศูนย์ ซี ครับ ที่หนึ่งในใจเลยครับ คนขับนี่ ไวก็รถครับ สังเกตดูครับ ร้อนก็ลงมาดูบุหรี่ทีนะครับ ใจเย็นมากครับ อาจจะเห็นแค่มุมตูดมุมเดียวนะครับ เพราะแดดมันร้อนครับ ต้องเห็นใจผมหน่อยครับ มันจะเป็นลมครับ อุณหภูมิสูงมากครับ ชั่วโมงนี้ สามสิบสี่องศานี่ก็แย่แล้วครับ หน้ามืดนะครับ ถ้ายืนนานๆนะครับ ถ้ายืนยี่สิบนาทีขึ้นนี่มีหน้ามืดครับ เลยอาศัยร่ม แล้วอาศัยดูตูดของ Cat สามสองศูนย์ ซี ครับ เสร็จจาก สามสองศูนย์ ซี ผมจะซูมเข้าไปหา สามสองศูนย์ Next Gen นะครับ มุมไกลครับ ใครที่เข้ามาแล้วฝากกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ มือใหม่หัดทำครับ ตัดต่อคลิปไม่เป็นครับ <coughs> ถ่ายยังไงก็ลงอย่างนั้นเลยครับ ไม่มีตัดต่อครับ คลิปผมยี่สิบนาทีขึ้นครับ มาแทนช่องเก่าครับ ช่องเก่าโดนบล็อกไปแล้วครับ จำรหัสผิดครับ ช่องเก่าผมเน่ๆนะครับ อันนี้สุดทางรักครับ ช่องใหม่ครับ อาจจะชื่อ ฟัง